สวัสดีครับมาเจอกับช่องไอแมงแล้วเย้ นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแจกสกุชชี่กันนะครับ เป็นสกุชชี่ของแท้ด้วย แค่กติกาง่ายๆนะครับ คือนะครับให้เพื่อนๆนะครับ กดไลค์คลิปนี้นะครับ กดแชร์คลิปนี้นะครับไปให้เพื่อนๆแล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ไก่แมวด้วยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดคือ นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ชวนเพื่อนของ ทุกคนนะครับ ให้มากดติดตาม channel ช่องไก่แมวนะครับ คือถ้าว่าเชิญเพื่อนอีกหนึ่งคนได้รับเพิ่มอีกหนึ่งสิทธิ์เชิญเพื่อนอีกสองคนได้รับเพิ่มอีกสองสิทธิ์ถ้าเชิญเพื่อนอีก10คน ก็รับไปเลยอีก10สิทธิ์นะครับง่ายๆกติกาง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับให้เพื่อนๆนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ว่า นะครับ ว่านะครับ คุณติดตามช่องไก่แมว หรือยังนะครับ ถ้าว่ากดติดตามแล้ว ก็เมนว่าติดตามแล้วนะครับ แล้วก็ เขียนชื่ออายุนามสกุล ชื่อเล่นชื่อจริง แล้วก็เพราะอะไรที่ติดตามนะครับ แล้วก็ บอกด้วยนะครับว่า บอกเฟซ ID Line ด้วยนะครับ เพื่อว่า ง่ายต่อการติดต่อนะครับเดี๋ยวมาดูรางวัลนะครับ รางวัลที่ 1 ก็จะเป็นสกุชชี่ของแท้เลยนะครับ เป็นของ Cutie Creative นะครับ เป็นมินิตัวนี้เลย จำชื่อไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสติกเกอร์ด้วยนะครับ เป็นสติกเกอร์สีทองนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะก็จะมาแจกด้วยนะครับ แจกนะครับ แจกรางวัลที่1นะครับ ต่อไปนะครับเป็นรางวัลที่2นะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นสกุชชี่ ฟักทองนะครับเป็นแพ็กเกจที่สวยงามมากนะครับ ตัวนี้นะครับ เนื้อก็สลูนะครับเป็นเนื้อจะแน่นๆนะครับ ข้างหลังก็จะเขียนว่าไก่แมวสกุชชี่รางวัลที่3นะครับ ก็จะเป็นซาลาเปาตัวนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าใครขี้เกียจนะครับ นุ่มสลูมากเลย นี่นะครับ นุ่มสลูมาก นะครับรางวัลที่4นะครับ ก็จะเป็นนี่เลยนะครับ เป็น หนังสือนะครับ เป็นหนังสืออาถรรพ์อียิปต์นะครับ นี่เพิ่งซื้อมาใหม่ ๆเลยนะครับ ยังไม่ได้อ่านนี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบเรื่องอาถรรพ์อาถรรพ์ นะครับ ราคา 49 บาทก็เพิ่งไปซื้อนะครับ ก็จะเอามาแจกด้วยต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรางวัลที่ 5 แล้วก็รางวัลที่ 6 นะครับ ก็จะเป็นสลามนะครับ ก็จะเป็นสลามนี่ นะครับ เป็นสลามที่ผมขายนะครับ ก็ซื้อมาอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีออกกาแล็กซี่กาแล็กซี่นะครับ ก็กติกาง่ายๆแบบนี้นะครับ ทุกคนก็ทำได้นะครับ แค่ไปเชิญเพื่อนๆนะครับ มาติดตามช่องไก่แมวกันเยอะๆนะครับ ก็มีสิทธิ์แล้วนะครับ ก็อย่าลืมมา เล่นกันเยอะๆนะครับ ก็วันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย